วันนี้คุณรตีพามาพักผ่อนหย่อนใจ มองดูลำธารและสายน้ำเหล่านี้ ให้สายน้ำและเสียงน้ำบำบัดขจัดความเครียดคลายความกังวลของพวกเรา ช่วยให้พวกเราผ่อนคลายนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่นั่งฟังเสียงน้ำไปสักพักหนึ่งแล้ว รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายใจขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันใดที่เรามีอาการไม่สบายใจ วิตกกังวล ก็ลองดูนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ลำธารก็ไปนั่งอยู่ริมลำธารแบบเนี้ยนะคะ ฟังเสียงน้ำกระทบโขดหินหรือเสียงน้ำไหลตามลำธารมาเรื่อยๆ ประมาณเนี้ย หรือใครอยู่ใกล้แม่น้ำก็ลองไปนั่งอยู่ริมแม่น้ำมองดูสายน้ำ หรืออยู่ใกล้ทะเลสาบ อยู่ใกล้สระหนองน้ำอะไรประมาณเนี้ย ก็ไปนั่งมองดูสายน้ำ มองดูน้ำมันนะคะ ก็จะทำให้เราผ่อนคลาย หรือทำให้เราคลายวิตกกังวล ทำให้เราสบายใจขึ้นได้นะคะ หรือว่าถ้าไปเที่ยวน้ำตกอย่างเงี้ย ลองนั่งสงบสงบฟังเสียงน้ำซัดซ่ามาตามโขดหินตามอะไรประมาณนี้นะคะ หรือเที่ยวริมทะเลอย่างเงี้ยค่ะ นั่งฟังเสียงคลื่นซัดสาดขึ้นมา ก็จะช่วยผ่อนคลายได้นะคะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าสายน้ำบำบัดนะคะ